สีสันเป็นไดครับผม ถ่ายมืดโพด
เอ้ยบรรยากาศ
นี่ครับผมบรรยากาศโอ้ยตอนเห็ดครับพี่น้องคน สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม มาหาเห็ดตับเต่านะครับผม หรือว่า บ้านผมเรียกเห็ดผึ้งนะครับผมเราเห็ดผึ้งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับผมกับบรรยากาศบ้านๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆหาดูนะครับผมว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมเมื่อเช้านี้เห็นเขาเอาไปอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าเนาะฝนก็เพิ่งตกนะครับวันนี้ มาหาไปด้วยกันนะครับ น่าจะมีอยู่นะครับผมแต่ว่า <laughs> ผมก็นานแล้วเนาะไม่ได้มาหานะครับผมก็หาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันออกเนาะ อันนี้เราไม่รู้นะครับ เราไม่ได้มากับผู้ชำนาญนะครับ ผมก็ลองมาหาดูนะครับผมเผื่อว่ามันมีเนาะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศที่บ้านนะครับผม เป็นบรรยากาศแบบสวยงามมากๆเลยนะครับมี ที่นานะครับผมเพิ่งไถไปนะครับ นี่ก็จะเป็นริมห้วยนะครับผม เราก็จะมาดูนะครับผมว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็จะมาถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า <laughs> วิธีมาหาเห็ดตับเต่านะครับผม มันจะเจอหรือเปล่า เป็นป่าที่อยู่ริมห้วยนะครับผมก็จะรกๆหน่อยเนาะ ส่วนมากจะอยู่ริมน้ำนะครับ ก็ชอบเกิดแบบอยู่ริมน้ำ โอ้โหโน่นดอกนึงนะเพื่อนๆโน่นอ่ะ เพื่อนเห็นไหมครับ แต่ผมจะซูมให้ดูเนาะ เห็นไหม ที่เป็นกลมๆอะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆริมน้ำอะครับ ก็ไม่ได้ลงไปเก็บนะครับผมเอาไว้ให้เขาโตกว่านี้เนาะนี่ครับเพื่อนๆครับผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วก็มาดูเห็ดกันนะครับผมเห็ดที่เราไปเก็บมาตั้งแต่เช้านะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเห็ดตับเต่านะครับผมหรือว่าเห็ดเผิ่งบ้านผมเอิญเห็ดเผิ่งนะครับผม ครับ ดอกงามงามพี่น้องนี่ บรรยากาศสวยๆนะครับผม ครับน้องก็ได้แข็งนะครับผมนี่ ได้หลายดอกอยู่นะครับ แต่ว่าดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกใหญ่ก็มีนี่ดอกใหญ่ เป็นตะแกงแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่านะครับ พี่น้องครับผม งามๆครับผมกับบรรยากาศยามแมลงบ้านเฮาเนาะครับ พี่น้องนี่ครับ ผลงานที่ได้มานะครับ ผม เอามาแกงใส่หน่อไม้ครับ สีสันเป็นไดครับผม ทายมืดโพด
เอ้ยบรรยากาศดี
นี่ครับผมบรรยากาศโอ้ยตอนเห็ดครับพี่น้องคน โอ้หอมขนาด
ตามด้วยชะอม
อ่ะอมลงมาดิเฮ้า
ไว้บ่เฝ้า พักก่อน
ครับ จวดครับพี่น้องครับผมมาจวดน้ำกันครับ
เอาลูกโดดบ่ลูกโดดใช่ไหม
ครับผมเห็ดแล้วกตินาตาจังสี่นะครับผมแกงเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่านะครับ
โอ้ โอ้ยอย่าเฮ็ดสปอร์ตไลท์แล้ว
มากินน้ำกันครับคุณนะมีหอดไฟเทค มากินน้ำกันครับพี่น้องครับผมแกงเห็ดครับผม
เอาจ้องลงไปเลยไหม